เฮาอยู่สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Terraria กับกูอีกหนึ่งครั้งนั่นเองนะครับวันนี้วันที่ 30 พฤษภาคมนั่นเองนะครับผมระยะเวลาตอนนี้อยู่ที่ 4 ทุ่ม 27 นาทีนั่นเองนะครับเนื้อหามันคือการเก็บตกหล่นจากของมาใหม่ใน 1.4 หรือ Journey End นั่นเองนะครับผมที่จริงมันควรทำตั้งนานแล้วแต่ว่าเรายังไม่ได้ทำสักทีนั่นเองนะครับผมใช่เราก็เลยมาเฮ้ยเย้แค่ชุดเกราะแม่งเท่ว่ะเฮ้ยเพิ่งเจอ Goblin Army ใน Journey End 1.4 เนี่ยเย้แค่เท่ดีว่ะชุดเกราะแม่งโคตรเท่เลยเนื้อหาในวันนี้เราจะเข้าสู่ภาค 2 นั่นเองนะครับสำหรับการปลดล็อกของ Terraprisma จากบอส Empress of Light ในการฆ่านางในตอนกลางวันนั่นเองเนื่องจากครั้งแรกภาคแรกของเราเนี่ยเราพลาดเสียงเพลงแม่งโคตรเท่เลยนะธีมแม่งโคตรเท่เลย badass สัตว์เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชิบหายมิสเตอร์งานวันเด็กมาอีกแล้วสวัสดีมิสเตอร์งานวันเด็กไปไหนอะมึงอะ <laughs> ไปเว้ยสหายเราเคลียร์ของเสร็จแล้วไปเริ่มกันเลยดูซิจะชนะไหมมีของขนาดนี้เรามีแมง Prismatic Laserwing อยู่ทั้งหมด 24 นั่นเองนะครับผมไปลุยครับมาเราจะอัดเต็มที่นั่นเองหวังว่าภาค 2 ในครั้งนี้เราจะพิชิตบอส Empress of Light ในตอนกลางวันไม่รู้เหมือนกันนะจะชนะไหมลองดูอ่ะเริ่มเลยสหายล่าสุดเราได้รับแล้วนะครับ Super Star Shooter นั่นเองเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเอาไปอัปเกรดดิกูว่ามันเป็นอาวุธที่นานๆน่าใช้ทีอ่ะแต่ว่ามันก็ไม่ได้แรงอะไรมากนะก็ทำตามนั้นมาอัปเกรดกันหน่อยครับสลายตังค์กันสักนิดนึงขอแสดงความยินดีกับกระเป๋าตังค์ของคุณที่เพิ่งฉีกไปเมื่อไม่นานมานี้ <laughs> รีบมาก่อนแล้วกันไม่ไหววะไม่อยากเห็นเงินตัวเองเหลือน้อยกว่า10แพลทินัมไงแม่งเป็นเรื่องอะไรที่น่าตกใจมากๆนะครับเนื้อหาในวันนี้ย้ำกันก่อนแล้วกันนะครับผมหมุดในวันนี้ของเราจะต้องคาบเกี่ยวแน่นอนเพราะว่าวันนี้กูอัดดึกด้วยนะครับผมแล้วก็อีกไม่กี่วันกูก็ต้องไปทำงานต่อแล้วนะครับผมเพราะว่ามันโควิดแม่งเริ่มจังแล้วกูต้องไปฝึกงานต่อนะครับผมหมุดแรกของเราเราจะล้มบอส Empress of Light เป็นภาค 2นั่นเองเพราะว่าภาคแรกแม่งไม่ชนะนะครับผมพยายามเอา Influx Waver ไล่ฟันนางนางแม่งโหดเกินนะครับผมไม่ไหวครับมาเริ่มกันเลยครับสู้กับนางตอนกลางวันห้ามมี damage ครับโบ๊ะเรียบร้อยมาแล้วไอ้เชี่ยจะสู้ไหวไหมเนี่ยนี่แหละร่างนี้ต้องใช้นี่ โอ้ตายไปเฮ้ยชิบหายอี เรียบร้อยไปอีกหนึ่งไอ้สัสเออระวังระวังระวังโอ้ยเหี้ยกูหลบผิด ไอ้เชี่ยต้องหลบทางไหนวะเราเข้าสู่โหมดนั่งเล่นเงียบๆนะครับตอนนี้จะได้มีสมาธิสู้หวังว่าเราจะไม่ตายนะ นางใกล้ตายแล้วนางใกล้ตายแล้วลูกนี่แหละจะตายตอนนี้หรือเปล่าไอ้เหี้ยเอ้ยกูหลบผิดแล้วด้วยอานุภาพของความโหดของปิ้วปิ้ว and บูมบูมของ Vortex Beater เข้าไปด้วยแม่งอย่าง peak ดูดิแป๊บเดียวแม่งเข้า phase 2แล้วอะไอ้เชี่ยแต่นี่มันเป็นแค่ normal ไงโอ้โหต้องรีบหลบให้เร็วที่สุดเลยวะไม่ทันแล้ววะไอ้เชี่ยต้องรอเช้าวันใหม่ครับเข้าสู่อีกหนึ่งวันนั่นเองที่เราจะล้มนางในตอนกลางวันเพื่อปลดล็อก Terraprisma นั่นเองอยากลองเอามาใช้ดูแล้วเหลือแมงอีกแค่17ตัวเท่านั้นที่จะ summon นางออกมาเพื่อกระทืบ เหมือนนางจะมากระทืบเรามากกว่าเรากระทืบนางไม่ค่อยโดน สวัสดีครับ อาวุธเราค่อนข้างโหดเพราะฉะนั้นเราจะไม่ใช้กระสุน Chlorophyte Armor นะครับเดี๋ยวมันโกงบอสเกินไปให้มันแบบ challenge นิดนึงแล้วกัน นี่ไงเจอ Phantasma กูหน่อยครับ Phantasma คุงครับผม <laughs> โอ้ยมีคนรุมล้อมตัวนางเต็มไปหมดเนอะ ว่าตอนนี้กูมีปัญหาเรื่อง phase 2นางไอ้เหี้ย phase 2นางแม่งโคตรเชี่ยเลย นางจะมองแล้ว phase 2มาแล้วเตรียมตัวครับเตรียมตัวรับแรง impact ครับผม <laughs> ต้องรีบหลบไปเยอะต้องรีบหลบไปเยอะเอ้ยโอเคผลแล้วไอ้เชี่ยมาจังหวะนี้ละมึง น่าจะได้อยู่นะเรามีกองหนุนชั้นดี เฮ้ยหลบหลบหลบ เออโอเคเฮ้ยได้อาจจะ win อาจจะ win เฮ้ยอย่าโดนอะไรง่าย เฮ้ยมองแล้วมองนางมอง อีเรียบร้อยชนะไอ้เหี้ยเย้เคกูได้แล้ว Terraprisma ครับผมอุ้ยไวเบิร์นจะยุ่งไอ้สัตว์ได้แล้วโว้ยเจ๋งได้แล้วครับผมภาค2สำเร็จเรียบร้อยเราล้มบอสได้นะครับเย้เคชูถ้วยกันเลยทีเดียวเยโดมาครับ 4 ทุ่ม 50 นาทีเราได้ครับ Terraprisma ล้มนางในตอนกลางวันโหใช้ Influx Waver สู้ไม่ไหวจริงๆว่ะต้องมาทึ่ง Vortex Beater ว่ะเยเคของจริง Vortex Beater โอเคตามนี้เรียบร้อยได้แล้ว Terraprisma ครับว้าว ว้าว อย่าเลยเอาวะอย่าเลยโคตรเท่ไอ้ชื่อไม่มีดาบของอยู่หลังสวยมากเลยไอ้ชื่อแต่ใส่สรูไม้ armor แล้วมันแปลกๆ <laughs> มีดาบล่องลอยอยู่ เรียบร้อยหมุดแรกเราทำเสร็จเราได้แล้วนะครับ Terraprisma ถือว่าปลดล็อกถือว่าปลดล็อกในสัดส่วนของ Journey End 1.4 แล้วเยเคได้แล้วว่ะมันโจมตียังไงวะสามารถ summon นางออกมาได้2เล่มเยเคมีถึง2เล่มด้วยกันเยเคเฮ้ยโจมตีตลกตลกเลย <laughs> ทำไมมันโจมตีอย่างนั้นวะกูว่ามันเหมาะเอาไว้เป็นประดับหลังเฉยๆแม่งเท่ว่ะไอ้เชี่ยโคตรเท่เลยหมุดแรกเราเสร็จแล้วนะครับผมหมุดที่2ของเราก็คือเข้าสู่ Blood Moon ใน 1.4 Journey End นั่นเอง Blood Moon 1.4 Journey End จะมีของใหม่อยู่เยอะพอสมควรนั่นเอง ซึ่งที่เราอยากเจอมากๆจะเป็น mini boss ใน Blood Moon นั่นเองนะครับ ซึ่งมันมาใหม่ในครั้งนี้นั่นเอง ก็จะมี Hemoglobin Shark Blood Eel และก็ตบท้ายด้วย Dread Nautilus Dread Nautilus ถ้าจำไม่ผิดนะมันเป็นเหมือนหอยกาบทะเลอะไรทำนองเนี้ยทีนี้เราก็เหลือแต่เพียงรอให้ Blood Moon เกิดเท่านั้นนะครับ เพราะว่าไอเทม summon Blood Moon เนี่ยเราเสือกทะลึ่งใช้ไปตอนที่หิว Prismatic Laser Wing ไปนั่นเองนะครับ ไม่น่าจะเจอวันนี้นะ Blood Moon เพราะว่าไม่ได้เจอนานแล้ว Blood Moon น่าจะเป็นคาบเกี่ยวครับ เนื้อหาในวันนี้เราจัดทำตั้งแต่วันที่ 30 พฤษภาคมนั่นเองตอนนี้ 4 ทุ่ม 52 นาทีนะครับผม น่าจะคาบเกี่ยวไปถึงวันที่ 31 แน่นอน น่าจะจบวันที่ 31 ตามนี้ ที่เหลือก็รอ Blood Moon เกิดครับผมเอเค Terraprisma ว่ะไปเว้ยไปเว้ยพรุ่งนี้ที่ทำงานหยุดเราจึงเล่นได้นะครับผม สวัสดีครั้งอีกทีหนึ่งนะครับ เรียกว่าเป็นอีกช่วงหนึ่งที่เราจะมาสานต่อเนื้อหาที่เราทำไว้ไม่เสร็จนั่นเองนะครับผม สวัสดีกันอีกหนึ่งครั้งนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Terraria กันนั่นเองนะครับผมวันนี้วันที่ 2 มิถุนายนนั่นเองไอเชี่ยไม่ได้เล่นตั้งแต่วันที่ 31 พฤษภาไอสัตว์เล่นไม่ได้แม่งไปติดต่อเรื่องงานนะครับผมไอเชี่ยและคือพรุ่งนี้หยุดกูถึงได้เล่นมาลุยกันต่อครับ เนื้อหาข้ามเกี่ยวอีกหนึ่งอย่างที่เราจะทำต่อก็คือ Blood Moon ใน Journey End 1.4 กูยังไม่ได้เห็นเลยนะครับผมไม่เชื่อรอ Blood Moon ครับตอนนี้มา และก็อีกอย่างหนึ่งที่เราอยากทำก็คืออยากตี Moon Lord นั่นเองต้องตี Moon Lord ให้เสร็จก่อนนะครับแล้วหลังจากนั้นก็ค่อยทำงานยาวๆไปนั่นเองนะครับผมไปลุยครับผม เนื้อหาในครั้งนี้จะจบได้คือต้องมี Blood Moon นั่นเอง อย่างน้อยขอเจอ Blood Eel Dread Nautilus และตบท้ายได้ Hemoglobin Shark คือจะจบเนื้อหาได้เลยนะเว้ยย้ำกันดีนะครับเนื้อหาในวันนี้จัดทำขึ้นตั้งแต่วันที่ 28 พฤษภาแล้วแต่ว่าไอเชี่ยมัวและตั้งแต่วันนั้นก็คือไปติดต่องานยาวจนถึง 2 มิถุนาเลย ยันวันนี้นั่นเองวันที่ 2 มิถุนายนนั่นเองนะครับแล้วก็พรุ่งนี้คือที่ทำงานแม่งหยุดกูก็เลยมีโอกาสมาเล่นได้ไม่งั้นแม่งไม่ได้เล่นอีกยาวๆแน่ๆนะครับผมมาครับตอนนี้เรารอ Blood Moon อย่างเดียวนั่นเองอีกหนึ่งอย่างที่เราอยากเห็นใน Journey End กับตาตัวเองและอยากบันทึกไว้ใน First Time และก็สัมผัสแรกในการเล่นของเรานั่นเอง มารอลุ้นคืนนี้ครับในคืนถัดไปจะมี Blood Moon ไหมถ้ามี Blood Moon จะดีมากๆขอเจอสักตัวหนึ่งไม่ว่าตัวไหนก็ได้1ใน3ตัวนี้นะครับแต่ที่อยากเจอ Dread Nautilus ไอ้ชื่อมันเป็นบอสที่แม่งโคตรเท่เลยนะ Blood Moon คืนนี้ต้องมาแล้ว Blood Moon คืนนี้ต้องมาแล้วเร็วเร็วเร็วกูจะได้ตี Moon Lord สักทีถ้าไม่เจอ Blood Moon ไม่ได้สัมผัส mini boss จาก Journey End ใน Blood Moon มันจะเป็นอะไรที่ตี Moon Lord ได้ไม่มันไม่สะใจไปไม่สุดนั่นเองนะครับกูต้องรีบทำให้เสร็จภายในวันนี้หรือไม่ก็พรุ่งนี้เพราะถ้ามันเสร็จวันนี้ก็จะเป็นเรื่องดีเพราะว่าพรุ่งนี้เราจะได้ตี Moon Lord เลยนั่นเองเอามาลุ้นกันครับว่าคืนนี้จะมี Blood Moon ไหมนะครับมีไหม ต้องมาแล้ว Blood Moon อ่ะBlood Moon มาแล้วมันต้องอย่างนี้ดิโอ้โหหล่อมานับปีมาเฮ้ยได้สิ้นสุดเนื้อหากันสักทีครับมาครับผมสิ่งที่เราต้องมีก็คือเราจะเจอ mini boss ใน Blood Moon ใน patch Journey End 1.4 ได้เราต้องตกปลาเท่านั้นนั่นเองนะครับผมซึ่งต้องเป็นเบ็ดตกปลาที่มีศักยภาพจากโปเกมอนเอเมอรัลด์สักนิดหนึ่งนั่นเองดิฉันต้องมีเบ็ดตกปลาชิมิโคเฮ้ยเรามีเบ็ดตกปลาระดับ 40% เลยแล้วเนี่ยอนาคินว้าวมันสุดยอดไปเลยซอดเชียน Super Star Shooter มันเป็นปืนที่เท่มากเลยว่ะถึงแม้ damage มันจะหา dex ไม่ค่อยได้มันก็เป็นอะไรที่ดีอยู่ไอ้นี่ดูเป็น damage ที่โอ้เป็นผงนะ เหมือนมันแรงนะแต่มันเอาจริงๆมันไม่ค่อยแรงว่ะมันงงๆไอ้เหี้ยเหมือนแรงแต่ไม่ค่อยแรงมันเหมือนมันหลอกลวงผู้บริโภคไงไม่รู้หรือไม่รู้แม่ง NPC ขายของมันเอาของปลอมมาขายกูหรือเปล่าเนี่ยกูเอาเบ็ดไปก่อนนะครับเดี๋ยวก่อนนะกูจะต้องมีเอา power แบบ50ไปเลยแล้วกันครับแล้วก็เอาแม็กมาเฮ้ยอย่าเพิ่งตีกูสิกูกลัวนะเนี่ยอนาคินไปครับมาเฮ้ยอย่ามัวเสียเวลาเยอะไอ้เหี้ยไปไปไปยิ่งใช้ระยะเวลาเยอะเรายิ่งมีโอกาสเจอบอสน้อยขึ้นเฮ้ยเร็วเข้ารีบตกปลาเร็วอนาคินมาโบ๊ะปะเขาให้เดี๋ยวก่อนนะเราต้อง summon น้องออกมาช่วยเล่นงาน monster ที่โจมตีเราระหว่างที่เรากำลังยืนหวีผมในขณะตกปลานั่นเองครับเฮ้ยมึงอย่ากวนตีนกูเยอะนะมันได้กูกลัวนะเนี่ยเฮ้ยอนาคินทำไมพวกมึงเดินกันเยอะวะผม ไอ้เชี่ยแม่งโจมตีเท่มากเลยด้วยแต่แม่งเปลืองไอ้สัตว์มึงต้องคอยวิ่งเก็บดาวในทุกๆค่ำคืนเลยครับถ้ามึงจะใช้กระบอกนี้นะครับโอ้ยได้1โกเลยเหรอไม่แพงจังวะเฮ้ยนี่ไงแจกดาวฟรีด้วยสินะแจกดาวอีกแล้วสินะ <laughs> เหมือนมันนั้นเลยเฮ้ย <laughs> มันยืนกันเป็นคู่หูดูโอไงวะเนี่ยเมื่อไหร่จะได้ตกปลาสักทีเนี่ยไอ้เชี่ยมอนแม่งเกิดเยอะชิบหายแล้ววะดิฉันต้อง summon น้องออกมานี่ เดี๋ยวก่อนนะ summon น้องเฮ้ยนี่ไงไม่ summon ได้ไงเจอสิ่งนี้เลยครับผมเยสเคมา รวมทั้งหมดที่เรามีแมงในวันที่เราล่า Terraprisma ในตอนกลางวันเพื่อปลดล็อก Terraprisma มาเราได้มาแค่2เท่านั้นเองที่เหลือตายหมดเลยนะครับเรามาตกปลาสกันเลยดีกว่านะครับเยเคมา ขอให้เจอตัวใดตัวหนึ่งก็ได้แต่อยากเจอ Dread Nautilus อ้าวไอ้เหี้ยได้ปลานะโหเนี่ยเฮ้ยอยากได้ Dread Nautilus อะเฮ้ยทำไมได้ปลากระโปกอะอยากได้ปลาที่มันแจ่มๆนะ เฮ้ยเยเค ลูกตาว่ะปลาลูกตา summon น้องออกมาลดปริมาณความน่ารำคาญระหว่างตกปลาได้ดีเยี่ยมเลยนะครับ ตอนนี้เราถูกคุ้มกันด้วยปลาบูทองกับ Terraprisma นั่นเองโอ้โหโจมตีอย่างโหดถ้าโจมตีมันตลกตลกนะเว้ยแต่ว่ามันเท่เวลาที่มันอยู่ตรงหลังเราอะเจอตัวอะไรก็ได้ Hemoglobin Shark Blood Eel Dread Nautilus ขอเจอสักตัวหนึ่งแล้วเข้าเรามีระยะเวลาอีกไม่มากครับเฮ้ยแล้วทำไมปลามันอย่างนั้นวะเนี่ยเฮ้ย Prince Fish เฮ้ยหน้าตาทำไมมันคาวาอี้อย่างวะแบบโอ้เหรียญตรึมครับเหรียญตรึมครับจังหวะนี้หนึ่งในเนื้อหาที่เกี่ยวกับการตกปลานั่นเองนะครับเฮ้ยแล้วอะไรเนี่ยมึงเอาอะไรมาให้กูเนี่ยลูกตุ้มมรณะอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเยแค่มีกล่องด้วยสินะเหมือนมันนั่นเลยเฮ้ยนี่ไงเยแค่ได้เบ็ดได้เหยื่อแล้ว หนึ่งใน item ที่มาใหม่นั่นเองเราจะต้องสาดเหยื่อลงไปในแม่น้ำเพื่อที่มันจะเพิ่ม power ในการตกปลาของเรานั่นเองนะครับผมเราจะสามารถตกปลาได้แบบ professional ขึ้นไม่ใช่มันจะเพิ่มโอกาสการเจอบอสอะเออนั่นแหละ เฮ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ยกูได้อะไรมาวะเนี่ยกูได้ขาล็อกลีมาอ๋อไม่ใช่นี่หว่าตีนกบเฮ้ยเจอบอสอะไรก็ได้ตัวนึงเลยโอ้ยของเต็มเลยครับ เฮ้ยมาแล้วเยเคเฮ้ยเจอแล้วหนึ่งตัวเยเด้อนี่ไงเฮ้ยมันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว เฮ้ยเฮ้ยมึงจะตีมัน Terraprisma อย่าเพิ่งตีเอออย่าเพิ่งไปตีอย่าเพิ่งไปตีนาง แย่แค่แย่ลือ นี่ครับผมหนึ่งใน mini boss ใหม่เยแค่ดูท่าโจมตีของนางสิโอเคมาครับผมเราเจอตัวหนึ่งแล้วนะครับตอนนี้สังหารนางเลยนี่ไงโหนั่นกับมึงเรียบร้อยตายซะมึงบอก drop มา drop item ไหมกู drop item ไหมกู drop อะไรวะเนี่ยมัน drop อะไรวะเนี่ย ไม่ drop ว่ะเออไม่ drop แต่มัน drop ตังค์นะได้อยู่ได้อยู่เฮ้ยเฮ้ยรีบรีบรีบเวลาจะหมดแล้วเพิ่งเจอ mini boss ตัวเดียวเองต้องไปตกเพิ่มเร็วเร็วเร็วอย่าขวางกู โอ้โหดูตังค์ตังค์โคตรเยอะแล้วดูกล่องโอ้โหเยโดเดี๋ยวนะเราต้องสาดเหยื่อเพิ่มสาดแม่งหมดเลยแล้วกันเพื่อเพิ่มปริมาณความมันในการตกปลาในครั้งนี้นะครับไปโอเคลุยโลดมาครับผมตอนนี้เราเจอไปตัวหนึ่งแล้วกูตัดจบเนื้อหาได้แล้วนะครับเฟรชชี่เฮ้ยเอ้าเฮียกดผิดโทษทีปืน Super Star Shooty มันลั่น เฮ้ย <laughs> ตกปลาแบบมีเงื่อนงำการตกปลาที่ดีนะต้องตกปลาโดยการเอาถุงขยะมาคลุมหัวด้วยนะครับมันจะเป็นอะไรที่ดีมากเฮ้ยไอชิบหายแล้วเวลาเหลือไม่มากขอเจออีกตัวเดียว Blood Eel หรือ Dread Nautilus ก็ได้หนึ่งใน mini boss มึงก็ให้กล่องกูจังเลยไอตอนกูหากล่องนั่นไม่ค่อยให้หรอกทีอย่างงั้นให้จังเฮ้ย Dread Nautilus ขอเจอ Dread Nautilus จะเป็นการเล่นที่คุ้มค่าวันหยุดมากๆนะครับที่จริงไม่ได้มาเล่นนะไอ้เชี่ยถ้าเกิดพรุ่งนี้เขาไม่หยุดทำงานยาวๆเลยว่าถ้าทำงานอยู่แล้วเล่นเกมไปด้วยแม่ง มันปั่นป่วนอะชีวิตอะไอ้เชี่ยมันต้องเอาอย่างใดอย่างหนึ่งอะแหล่งน้ำมันเล็กเกินไปที่ Blood Eel กับ Dread Nautilus จะอยู่อะกูต้องไปตกที่มหาสมุทรแปซิฟิกเลยหรือเปล่าถึงจะเจอ Dread Nautilus กับ Blood Eel เนี่ยชิบหายแล้วมีความเป็นไปได้สูงว่าเราจะเจอแค่ Hemoglobin Shark ครับกูว่าไอ้ที่อันที่กูตกพลาดมันน่าจะเป็นบอสหรือเปล่า เฮ้ยอะไรอะเอ้าอะไรวะเนี่ย เฮ้ยมิสเตอร์ปาบูคุงคืออะไรวะระยะเวลาเราเหลือไม่มากครับตอนนี้เข้าเลข4:30เมื่อไหร่ก็คือจบกันครับ Blood Moon จะจบแล้วเราก็จะเจอบอสเพียงตัวเดียวเฮ้ยเยเคยานี้เอาไปทำ Life Frost ได้เฮ้ยลูกปลาลูกตาเฮ้ยเป็นเลือดเฮ้ยเยเคได้โบใหม่ว่ะ Blood Rainbow ผมนี่เธอไหมกันเลยทีเดียวแค่ Prismite ว่ะ Prismite มันเป็นปลาใหม่จากประเทศญี่ปุ่นว่ะเฮ้ยได้โคตรเยอะเลยว่ะหรือไม่กูก็ใช้เหยื่อไม่ถูกต้องเปล่าวะงั้นเอาไอ้เคียนี่ทิ้งก่อนมาเราจะใช้เหยื่อ power ที่มี50นั่นเองนะครับอาจจะช่วยเมื่อกี้เหมือนเราใช้เหยื่อเฮ้ยเยเคปลาอะไรอ่ะ เฮ้ย Cipher Fish ว่ะแย่แค่เฮ้ยเฮ้ยของเฮียอะไรวะเนี่ยเฮ้ยชิบหายแล้ว เฮ้ยโอ้โหเจอเฮโมโกลบินนะสัตว์เอ้ยโอ้ไม่เจอครับผมเรียบร้อย Blood Moon หมดแล้วเราเจอแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะไอ้เหี้ยเฮ้ยกูอยากเจออีกว่ะเย้แค่เจอเยอะอยู่พอสมควรนะครับโอเคประมาณนี้ครับเดี๋ยวก่อนนะคิดก่อนยังไงดีโอ้โหเราได้ของมาเยอะพอสมควรเลยนะครับ เราได้ปลาที่ไม่คิดว่าจะมาได้ในการตกปลาใน Blood Moon ในครั้งนี้นั่นก็คือ Prismite นั่นเองหนึ่งในองค์ประกอบและวัตถุดิบในการทำยาสำหรับเพิ่มในสัดส่วนของ Max HP 20% นั่นเองโอเคเราเคลียร์ของก่อนแล้วกันแล้วก็คิดก่อนว่าจะเอาไงต่อนะครับโอเคเราเคลียร์ของเรียบร้อยไม่ได้ถึงกับเรียบร้อยเท่าไหร่นะครับก็เคลียร์ได้ระดับหนึ่ง เหมือนเมื่อกี้เราจะใช้เหยื่อผิดเราชะล่าใจไปหน่อยวะเหยื่อมันน่าจะไปใช้เหยื่อเป็น Magma Snail เฮ้ยการที่มันไม่ได้เล่นหลายวันแล้วก็ไม่ได้พูดหลายวันมาพูดอีกทีแล้วมันพูดคล่องดีนะประมวลคำได้ดีอ่ะเอ้ยโหกล่องโคตรเยอะเลยว่ะเฮ้ยแค่กล่องเยอะจริงผมได้ตีนกบของพี่บินบรรลือฤทธิ์มาด้วยนะครับโอ้ยังโหดเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยมันเป็นธนูที่อ๋อมันเป็นธนูที่ตกลงมาจากฟากฟ้าอีกหนึ่งธนูที่ เฮ้ยคือที่เข้าสูงยังวะโอ้ไอ้ควายก็มึงใส่ range get damage มันจะไม่เยอะได้ยังไงล่ะครับไอ้โง่เฮ้ยของเขามีเยอะอยู่นะได้ Blood Moon ใหม่ mini boss ต่างๆจะมีไอเทมที่เยอะมากๆนั่นเองนะครับมีเบ็ดตกปลาด้วยนะเบ็ดตกปลาจากทางการของ Blood Moon ใน Journey End 1.4 ก็มีนะครับมาอันนี้เขาเรียกว่าเป็นรองเท้าได้ไหมถ้าใส่แล้วมันจะเป็นยังไงวะเอาใส่ดิเฮ้ยไอ้เหี้ยดูท่าดิไอ้เหี้ยเหมือนโย่งเชิญยิ้ม แล้วก็นะข้าจะต้องเก็บตีนกบไว้ที่เอ้ยนี่ไงมิสเตอร์ตีนกบ double ตีนกบเขาเรียกว่าปาร์ตี้ตีนกบมึงทำไมไม่เก็บปลาวะไอ้ควายเอ้ยเปิดกล่องขยะก่อนเลยแล้วกันโบ๊ะให้ได้แล้วนะกูว้ายตีนออย ว้ายเฮ้ยพาราเดียมว่ะเย็ดแค่เฮ้ยได้เหยื่อด้วย 15% เหมือนกูอยากได้อะจะเป็นหนึ่งในครั้งที่เนื้อหามันเกี่ยวกับการตกปลานั่นเองนะครับมันก็ไม่เชิงเกี่ยวกับการตกปลามันคือการที่เราอยากเจอ mini boss ใหม่ทั้ง3ตัวใน Blood Moon นั่นเองก่อนหน้านี้ Blood Moon มีแค่มอนถาโถมเข้ามาที่บ้านของเราเพื่อโจมตีเราเท่านั้นเองเย็ดแค่เฮ้ยมันเป็นแร่ที่โทแยมสวยกันเลยทีเดียวอะค่าเฉลี่ยของเราคือเราเจอ Hemoglobin Shark ไป2ตัวนั่นเองไปเจอตอนท้ายก่อนที่จะหมด Blood Moon 1ตัวนั่นเองนะครับปรารถนาไว้และตั้งใจจะให้เจอจะเป็น Blood Eel กับ Dead Nautilus นั่นเองแต่อยากเจอสุดตอนนี้จะเป็น Dead Nautilus เอาเป็นว่าอย่างนี้แล้วกันเพิ่มระยะเวลาไหนๆมันก็เข้าสู่ช่วงวันหยุดทีนึงแล้วแล้วก็ เล่นเที่ยวนี้เนี่ยคืออีกยาวๆเลยกูไม่ได้เล่นเกมอีกยาวๆเลยนะครับผมฉะนั้นเราก็จะจัดเต็มนิดนึงแล้วกัน เราจะให้มันเกิด Blood Moon อีกหนึ่งครั้งนั่นเองซึ่งการเกิดอีกหนึ่งครั้งซึ่งแน่นอนว่าต้องดีมากแน่ๆเพราะว่าครั้งนี้เรามี Chum Bucket ไปด้วยนั่นเองเยสเคชุ่มฉ่ำและชุ่มชีสในการตกปลากันเลยทีเดียวเพราะว่าเราจะเพิ่มปริมาณการเจอของ mini boss ได้มากขึ้นจากการที่เรามีถังใส่อ้วกหมาอันนี้นั่นเองนะครับผมโอเคเราไปนอนรอ Blood Moon กันเลยครับผม Blood Moon ต้องมาแล้ว Blood Moon ต้องมาไอ้เหี้ย Blood Moon ยังไม่มานะครับอ่ะไปรอคืนถัดไปครับ Blood Moon ต้องมาแล้วคืนเนี่ย Blood Moon ต้องมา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 เหี้ยยังไม่มาครับอีกหนึ่งคืนผ่านไปครับผม และแล้ว Blood Moon ก็มาครับผมเยเคมาได้เวลาเจอเอ้าไอ้เหี้ยกูทำปืนหล่นเดี๋ยวก่อนนะค่อยไปเก็บ ตายหาแล้วปืนเป็นรอยหมดแล้วครับจังหวะนี้ <laughs> ด้วยความเห่อทั้งหมดที่มี เราจะตัดจบเนื้อหาได้คือเราต้องเจอ Blood Eel กับ Dreadnoughtus นั่นเองมาลุยโลดครับผมตอนนี้เราเอาเหยื่อมาแทบจะหมดกรมประมงกันเลยทีเดียวนะครับมาโอเคเดี๋ยวเราย่าลาดเหยื่อกันแล้วกันนี่ลาดเหยื่อให้หมดกูว่ากูลาดเยอะไปบอกว่ามันเปลือง Blood Eel กับ Dreadnoughtus ต้องมาแล้วครับจังหวะนี้ตัวใดตัวหนึ่งในเนี้ยตัดจบเนื้อหาได้เลยไอ้เชี่ยจะได้ตี Moon Lord สักที เฮ้ยเยเคมาแล้วว่ะ Dreadnoughtus เยโดเยเคมาถึงเดี๋ยวบอดี้โกเจเยเคดูนางดิไอ้เหี้ยเป็นบอจี้เป็นบอจี้โกเจโอ้โหเหี้ยดูแม่งโจมตีดิ เยเค โหดว่ะโหดจังวะโหดศาสตร์รัสเซียกันเลยทีเดียวครับเฮ้ยดูดิไอ้เชี่ยมันมีเพื่อนคู่ซี <laughs> เฮ้ยเมื่อกี้นางมีเพื่อนคู่ซีด้วยครับเอาเพื่อนคู่ซีไปไหนวะเพื่อนคู่ซีอยู่ใกล้ๆตัวคุณนะครับ ไอ้เชี่ยเป็น mini boss ที่โคตรจับ แย่ดอชอบว่ะ เนี่ยโคตรเจ๋ง ตายเรียบร้อยในที่สุดครับผมเราก็เจอแล้วเยเคถือว่าเป็นหนึ่งในเนื้อหาที่ทำกูนอนตายตาหลับ <laughs> กูปรารถนาตั้งนานว่าจะได้เจอนางสุดท้ายเราก็ได้เจอนางแล้วนะครับผมเฮ้ยเหยื่อมันยังอยู่เหยื่อมันอยู่นานมากแล้วเนี่ยมาครับเราจะตั้งหน้าตั้งตาตกหานางกันต่อนั่นเองยังไม่จุใจนะครับ VSK ตอนนี้เราเจอไป2ตัวแล้วด้วยกันนั่นเองนะครับตอนนี้เราเจอ Hemoglobin Shark กับ Dreadnoughtus นั่นเองตอนนี้ขาดอย่างเดียวคือ Blood Eel ไม่รู้เหมือนกันจะเจอหรือเปล่า ไม่เป็นไรถือว่า complete แล้วเพราะว่าที่อยากเจอที่สุดเนี่ยแน่นอนเจอไปแล้วนั่นเองมิสเตอร์หอยกาบคุงนั่นเองนะครับ Dreadnoughtus เป็น mini boss ที่โคตรเท่เยสเคโคตรเจ๋งมันทำให้เราอยากเจอ Blood Moon อีกหลายครั้งเลยนะก็เป็นหนึ่งในความเห่อที่ดีเฮ้ย please ไหมว่า please ไหมมาเว้ยสหายเราอยากจะเจอ mini boss อีกสักหนึ่งตัวนั่นเองขอตัวอะไรก็ได้สักตัวหนึ่งมานั่นเองนะครับหรือไม่ก็อยู่จนกว่า Blood Moon เฮ้ยเยเค Blood Eel มาแล้วเย้เด้อเฮ้ยโคตรเจ๋งเลยเดี๋ยวก่อนนะปิด summon ก่อนไอ้เชี่ย summon แม่งจะฆ่ามอนทิ้งทำไมเลือดน้อยจังวะนางอะเราจะสังหารนางโป๊ะเรียบร้อยแตกครับ drop อะไรโม้ drop แต่ตังครับได้อยู่นะโอเค เรียบร้อย ตามนี้ครับเรียบร้อยเราเจอครบหมดแล้วนะครับตัวแรกที่เราเจอจะเป็น Hemoglobin Shark นั่นเอง2ตัวนะครับผมใช่ถัดต่อมาที่เราเจอก็เป็น Dreadnoughtus ในอีกหนึ่งคืนที่เราเจอนั่นเองเพราะว่าคืนแรกไม่เจอนะครับไปเสียเวลาเยอะเกินเดี๋ยวก่อนนะ Nurse อยู่ไหนมา heal หน่อยดิโอ้โห เรามัวแต่ตื่นตะลึงกับมอนนะครับไอสัตว์ลืมดูเลือดตัวเองเลยกูเอ้ยจะไปลงหลุมซะละมาครับเราจะตกหากันต่อกูขอเจอ Dread Nautilus อีกสักทีได้ไหมวะเออไอเชี่ยกูชอบ mini boss ตัวนี้มากเลยวะจริงกูโคตรชอบเลยประสิทธิภาพเหยื่อมันจะหมดสงสัยกูลาดเยอะเกินไปวะเออไอเชี่ยที่หลังลาดเบาๆดีกว่า <laughs> กูก็แบบกูนึกว่าถ้ายิ่งลาดเยอะจะแบบจะยิ่งโอกาสเจอเยอะอะไรเงี้ยแต่กูก็ลาดมั่วๆของกูโทษที มึงจะตีกูอีกนานไหมเนี่ยฮะไอสัตว์เจอบอสอีกสักหนึ่งทีจะดีมากๆนะครับแต่ดูเหมือนโอกาสน่าจะน้อยลงแล้ววะเฮ้ยเยเคเจอ Mister Zombie Merman ว่ะช็อตสุดท้ายของเนื้อหานั่นเองเรียบร้อยเฮ้ยมาแล้ว Dread Nautilus เยเคขอบคุณครับอุตส่าห์เจอให้ไอ้เหี้ยโคตรเจ๋งกูโคตรชอบเลย mini boss ตัวเนี้ยเจ๋งสัตว์มันยังโจมตีเราไม่เลิกครับตอนนี้เยเคกูโคตรชอบกูถึงกับต้องกลับไปฮิวเลยนะอุ้ยเลือดนางเยอะอยู่นะเลือดนางเท่าไหร่วะนะกี่หน่วยนางมันโจมตีโคตรเจ๋งอ๋อเลือดนาง7,000ถ้าเป็น expert น่าจะเป็นหลักหมื่นอยู่นะเรียบร้อยแตกครับ drop อะไรโอเค drop เหยื่อดีมากดีมากเดี๋ยวคราวหลังกูจะลาดเหยื่อให้ระมัดระวังกว่านี้โทษทีเฮ้ยไอชี่ลูกน้องแม่งเท่มากเลยว่ะ ลูกน้องแม่งแบบแหยะแหยงดีจริงเลยเออลูกน้องแม่งแหยะแหยงใช้ได้เลยครับมาสิไหนๆก็มาขนาดนี้เราขอลาดเหยื่ออีกสักหนึ่งผลงานเพลงดิโบ๊ะเอาให้นี่ไงลาดเหยื่อแบบ professional แล้วก็ summon ปลาบูทองออกมาแล้วก็ตกปลากันอีกหนึ่งทีนั่นเองเฮ้ยก่อนนี่ต้องเปิดฉากด้วยสิ่งนี้โอเคเป็นอาวุธที่แบบเออเหี้ยเอาไว้ใช้บันเทิงตัวเองไอ้สัส เฮ้ยเยเค Blood Elf คุงเฮ้ยไอตัวนี้แม่งอ่อนใช่ไหมเอ้ยเดี๋ยวเขา drop เหยื่อ drop เหยื่อโอเค Blood Moon แม่งสนุกกว่าเดิมเยอะมาก Dread Nautilus โผล่ไอตัวนี้จะฟินมากเลยนะ จริงกูโคตรชอบ Dread Nautilus เลยครับ ตอนนี้ไอเทมเรายังไม่ค่อย drop จาก mini boss เท่าไหร่นะส่วนใหญ่เฮ้ยเยเคได้นี้ว่ะ Crystal Serpent ว่ะในไอเทม magic damage นั่นเอง เคยเล็งอยู่นะแต่ว่าไอ้เหี้ยไม่ได้เอามาใช้ว่ะ ดูกันก่อนที่มันจะเช้า เฮ้ยเยเคได้ Mithril Crest ถือว่าเป็น Blood Moon ที่ complete อยู่แล้วเฮ้ยเยเคได้กล่องลูกอมโบตัน mini boss ด้วยขอเจอ mini boss อีกตัวหนึ่งจะดีมาก ถ้าเป็น Dread Nautilus จะโคตรฟิน แต่ถ้าไม่เกิดก็ไม่เป็นไรช่างมัน เฮ้ย เจอ Mister Eye Flying ว่ะ <laughs> เป็น Mister Monster ที่น่าจะได้ตกไปอีกรอบหนึ่งโอ้โอเคเรียบร้อยครับ สิ้นสุด Blood Moon เรียบร้อยครับ ผมมาตามนี้ enjoy ในระดับหนึ่งเนื้อหาวันนี้จะไม่เกิดขึ้นถ้าพรุ่งนี้ที่ทำงานกูไม่หยุดนั่นเองนะครับเออเหี้ยว้าวกับ Dread Nautilus มากๆเลยว่ะเฮ้ยไอเทมแม่งเยอะจริง เดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์ของสักครู่นั่นเองนะครับเราจะมาดูกันว่าเรา drop อะไรมาจาก mini boss ใน Blood Moon กันบ้างนั่นเองโอ้โหของโคตรเยอะ Finally ว่ะ finally จริงเยเคไม่คิดว่าวันนี้จะได้เจอครบนะเนี่ยกะเจอ1ใน3เท่านั้นเองโอ้โหเจอครบเลยว่ะเรียบร้อยแล้วเจอเยอะพอสมควรนะโอ้โหต้องขอขอบคุณเลยที่เขา drop Chum Bucket มาให้เราสาดได้สะใจจริงๆไอ้เหี้ยคือสาดได้มันกว่าสงกรานต์เยอะเลยนะ <laughs> ทั้งๆที่กูลืม feeling การสาดน้ำในสงกรานต์ไปแล้วเนี่ยว่าสาดยังไงเอาชิบหายแล้วกูวางของมั่วกูขอโทษนะช่วงสุดท้ายนั่นเองของเนื้อหาในวันนี้ย้ำกันอีกทีนะครับเนื้อหาในวันนี้จะเป็นช็อตสุดท้ายของเนื้อหาที่เริ่มอัดกันในวันที่ 28 พฤษภาคมนั่นเองและหลังจากนั้นกูก็ไปติดต่อเรื่องงานก็ไม่ได้เล่นเลยนะครับ Terraria โอเคเราเก็บของเพิ่มละดูนะ ข้างล่างมีอะไรตกไหมเราเจอเยอะพอสมควรนะ Blood Eel แต่ Hemoglobin Shark ไม่ค่อยเจอเจอหน่อยหนึ่งเฮ้ยนี่ไงเยเคนานๆเขาจะ drop สักที Nimbus Robe ได้ Crystal Serpent ว่าหนึ่งในไอเทม magic damage ที่กูตั้งใจว่ากูจะไปฟาร์มมาแต่ว่าไอเชี่ยไม่ได้เอามาใช้สักทีไม่เป็นไรถือว่ามัน drop มาแล้วก็เป็นเรื่องที่ดีที่เราจะ collect มันไว้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวก่อนนะเก็บเอาไว้นี่ก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยมาเรียงโอเควางไว้ก่อนประหยัดเวลาคลิปมาเดี๋ยวแม่งจะนานน่าจะประมาณนี้ละมั้งไอเทมที่เรา drop มาจาก mini boss จะมีแค่2ชิ้นนั่นเองนะครับไอเชี่ยอันนั้นไม่ drop อ่ะ 11.11% Bloody Tear ไอเทมสำหรับ summon Blood Moon แม่งไม่ drop ไอเชี่ยเจอบอสหลายตัวมากเลยนะแต่ในบอสจำนวนนั้นที่มาเป็นกองทัพระดับ3ก๊กของเราแม่งไม่เจอเลยนะเว้ยไอเชี่ยเฮ้ยโอ้โหไม่ได้เล่นหลายวันแล้วแม่งมาเล่นทีแล้วพูดทีแล้วแม่งพูดคล่องยิบหายเลยวะเหมือนแม่งเติม energy มา เรามีโอกาสได้ drop bow มานั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้เป็น bow ที่ damage น้อยที่สุดในณเวลานี้นั่นเองก็คือ Blood Rain Bow นั่นเองก็คือมันจะยิงเป็นคล้ายๆเหมือนเดียดาลัสเดียดาลัส Storm Bow ก็เป็นไอเทมเพิ่มสีสันอีกหนึ่งครั้งนั่นเองโอเคตามนี้แล้วก็ drop เป็นถังอ้วกหมามานั่นเองนะครับ ก็นั่นแหละเพิ่มปริมาณการตกเจอ mini boss แล้วก็เพิ่มโอกาสได้ของเนื้อหาในครั้งนี้เริ่มจัดทำขึ้นตั้งแต่วันที่ 28 พฤษภาคมนั่นเองและกูก็ไปติดต่อเรื่องงานมานั่นเองนะครับแล้วก็ตอนนี้มีโอกาสที่ถ้าพรุ่งนี้เขาไม่หยุดกูก็ไม่ได้เล่นวันนี้นั่นเองเพราะว่าถ้าเกิดกูเล่นเกมด้วยแล้วไปทำงานด้วยกูจะแบบชีวิตกูจะปั่นป่วนมากไอ้เหี้ยเหมือนย้ายหัวไปไว้ตรงตีนนะครับทำนองนั้นเนื้อหาก็ประมาณนี้นั่นเองนะครับก็จะมีพ่วง2ช็อตช่วงแรกของเราก็เริ่มขึ้นในวันที่ 28 ก็คือกำจัดบอส Empress of Light ในตอนกลางวันเพื่อปลดล็อก Terraprisma นั่นเองซึ่งเสร็จในวันนั้นเลยแล้วก็คาบเกี่ยวมาเนื่องจากกูต้องไปติดต่อเรื่องงานที่ฝึกงานกูนั่นเองซึ่งวันนี้มันมีโอกาสที่พรุ่งนี้กูไม่ต้องไปกูก็เลยสามารถแวะมาเล่นได้นั่นเองและวันนี้เราก็มีโอกาสได้เข้าสู่ Blood Moon ใน Journey End 1.4 และก็พบกับ mini boss ในฝันของกูนั่นเองนะครับผมก็คือ Dread Nautilus นั่นเองไม่ได้หมายความว่าบอสตัวอื่นแม่งไม่สนุกนะสนุกเหมือนกันแต่มันตายง่ายไปนิดว่าโดยเฉพาะไอ้ Blood Elf นี่ตัวมึงบางเป็นขี้แมวเลยไอ้เชี่ยคือมึงโดนนิดใดอะไรนิดอะไรหน่อยมึงตายนะครับแต่ไอ้เชี่ยโทษแม่งไม่ได้ว่ะเพราะอาวุธที่กูโจมตีมันเป็น Vortex Beater ไอ้เชี่ยถ้ามึงใช้เป็นแบบไอ้สัตว์มึงใช้เป็นทัดปักมันมันไม่น่าจะตายหรอกมั้งตามนองนี้แล้วก็มีโอกาสเจอ Hemoglobin Shark นิดนึงนะครับแต่ที่ peak สุดนี่คือ Dread Nautilus ไม่ได้ปรารถนาเรื่องของ drop เลยนะคือขอให้แม่งเกิดมาได้สู้กับมันหน่อยแล้วแม่งโจมตีว้าวมากเลยเป็นอีกหนึ่งบอสที่ Re-Logic แม่งดีไซน์ได้แบบน่าหยดหยองดีจริงๆอะถ้ามองนานๆแม่งหยดหยองอยู่นะครับโอเคน่าจะประมาณนี้ครับพรุ่งนี้ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดแน่นอนเราจะตี Moon Lord กันเองกูจะตีให้จบภายในพรุ่งนี้เพราะว่าเลยพรุ่งนี้ไปกูก็คงไม่ได้เล่นเกมอีกพักใหญ่นั่นเองเพราะว่ากูต้องไปจัดการงานให้แม่งเรียบร้อยไม่งั้นเดี๋ยวแม่งทะเลถลายไอ้เชี่ยต้องเอาอย่างใดอย่างหนึ่งเล่นเกมก็เล่นเกมงานก็งานไอ้เชี่ยไม่งั้นแม่งเหวอนะครับโอเคตามนี้ไปแยกย้ายครับผม Blood Moon Journey End 1.4 ครับผม